สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope TV Southeast Asia ข้อคิดสำหรับเยาวชน หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุธรค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันหัวข้อที่มีชื่อเรื่องว่า เป็นไงเป็นกันค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่พระเจ้าได้ให้ความช่วยเหลือให้กับตัวเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือจะมาเป็นพยานนั่นเองค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเป็นเรื่องราวที่เตยได้มีส่วนร่วมในการดูแลการแสดงเปิดของงานวัฒนธรรมนั่นเองค่ะซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เครียดมากเลยค่ะ เพราะว่านอกจากที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนแล้ว ยังต้องดูแลงานกิจกรรมของทางมหาลัย ยิบย่อยเข้าไปอีกค่ะ และล่าสุดก็ได้มีงานที่เป็นงานใหญ่เลย นั่นก็คืองานวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ เป็นงานวัฒนธรรมของมหาลัยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เครียดเพราะว่าเราได้มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการดูแลของการแสดงเปิดค่ะ และเราก็มีช่วงเวลาในการซ้อมเพียงเล็กน้อย แต่ว่าเตยก็มีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะช่วยค่ะ เตยจึงอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยค่ะ และแน่นอนพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีค่ะ และแล้วพระเจ้าก็ได้ช่วยเตยอีกครั้งหนึ่งคือพระเจ้าได้ส่งคุณแม่ให้โทรมาหาเตยค่ะ เตยก็เลยได้เล่าเรื่องราวให้กับคุณแม่ได้ฟังนะคะ ว่าต้องเจออะไรมาบ้าง แม่ก็เป็นแม่ที่น่ารักและแสนดี ท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้แรงหนุนใจทุกๆอย่างให้กับเตยค่ะและหลังจากนั้นเตยทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเตยอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจังค่ะ และเมื่ออธิษฐานเสร็จหลังจากนั้น เตยรู้สึกมีความสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ ก็คือความรู้สึกกังวลกลายเป็นศูนย์เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังเลย แต่กลับมีความหวังอย่างมั่นใจเลยว่า พระเจ้าต้องช่วยฉันให้ผ่านเรื่องราวไปอย่างแน่นอน และพระเจ้าก็ช่วยเตยจริงๆนะคะ เวลานั้นเรามีเวลาเพียงแค่ 4 วันในการซ้อมค่ะ และวันแรกพระเจ้าก็ทำให้เราสามารถเลือกเพลงนะคะ เพื่อนๆของเตยและรุ่นน้องหลายคนที่เข้ามาทำการแสดงนี้มากกว่า 10 คน ทุกคนไม่เถียงเลยค่ะว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ทุกคนกลับมีความตั้งอกตั้งใจในการซ้อมยิ่งกว่าเดิมค่ะ เตยรู้สึกประทับใจมาก และแล้วการแสดงของเราก็สามารถซ้อมและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ วันซ้อมผ่านไปได้ และวันจริงก็มาถึงค่ะเราก็สามารถทำการแสดงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เตยอยากจะขอขอบคุณพระเจ้ามากที่พระองค์ทรงรับฟังคำอธิษฐานของเตยและได้ช่วยเตยในณเวลานั้นผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และวันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์ดีๆจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ อยู่ในโรมบทที่ 12 ข้อ 12 ได้กล่าวไว้ว่า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงสู้ทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน ดังนั้นทุกคนคะชีวิตคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราพบเจอกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ขอให้เราเปิดใจคุยกับพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยมองข้ามเราเลยนะคะ และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 15 แล้ว และทุกคนคะ รายการในวันนี้ก็เป็นการจบซีซั่น2 ของเรานะคะ EP ต่อไปของเราจะเป็นการเริ่มฤดูซีซั่นใหม่คือซีซั่น3 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มารอดูกันเลยว่าจะเป็นซีซั่นแบบไหน วันนี้ Hope TV Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ